คุรุพี่นนท์ตอบคำถามคุณพร เราจะเป็นแสงสว่างที่แท้จริงให้ผู้อื่นได้อย่างไร คุณพรถาม เราจะเป็นแสงสว่างให้ทุกคนได้อย่างไร ท่ามกลางอัตตาอีโก้ของแต่ละคนในทีมงาน ขอคำตอบแบบขยี้ใจค่ะ คุรุพี่นนท์ตอบ เป็นดวงอาทิตย์ไปเลย ส่องสว่างท่ามกลางความมืด ที่จริงก็เป็นอยู่แล้ว อย่างที่เป็นเสมอมา และเป็นไปตลอด และต้องเป็นความรักด้วย เพราะรักจะเยียวยา ให้อภัย และโอบอุ้ม ให้รู้สึกว่าเขาเป็นลูกเรา จึงจะพร้อมสำหรับรัก จะให้ได้ทุกสิ่ง และอภัยทุกการกระทำ ในปรารถนาเต็มไปด้วยความหวังดี ให้เป็นได้ยิ่งกว่าตัวเรา นั่นเป็นแสงสว่างแห่งรักไร้เงื่อนไขที่แท้จริง ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ สวรักษ์สุวรรณเครือเรียบเรียง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก